สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มารับหนูหน่อยหนูกลัวมากนี่เป็นใคร
กลัวใครเป็นพี่ติ๊กพี่ติ๊กพี่ติ๊ก
อ๋อเป็น อยู่เป็นแมว
เป็นแมว พี่ติ๊กสวัสดีดีค่ะ
เป็นแมวเป็นแมว
มา
ดูพี่เขาผิดปกติมาก
เห็นไหมอ่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะเนี่ย
ใคร
โอ้ย
ติ๊กเนี่ยค่ะ
โอ้สมองก็ต้องกระเทือน
อะไร
เออ
โอ้อันนี้คงกระเทือนมากอะค่ะพี่
หมาก็ต้องกระเทือน
ไม่ใช่กระเทือนกระแทก
นี่อะไรเนี่ย
มีดค่ะ
เฮ้ย
เห็นไหมมีพกมีด
เดี๋ยวก่อน
อะไรเดี๋ยว
มาส่วนตัว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเธอพก
มาบ้านพก
อ่
มีดส่วนตัวไปทำไมเธ
มีด
า
อจะไปไหนเข้าป่าเหรอ
มาบ้านพกมีดซะแล้ว
ก็แหมมาบ้านพวกพี่ๆเนี่ยก็ต้องมาทำกับข้าวกับคุณแม่ใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็เลย ต้องพกมีดส่วนตัวมาค่ะ
ไม่เ
ชุดมีดมา
ด้วย
ดี๋ยวเธอมีชุดมีดส่วนตัวของเธอเลยเหรอ
เลย
ใช่ค่ะ
ทำไมมันดีกว่ายังไงไหนขอดู
โอ้โห
มีส่วนตัว
หน่อยได้ไหมขอดูได้ไหม
ได้ค่ะ ดูได้ค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยมันจะต้อง
มันต้องแผ่ออก
ระวังนิดนึงนะคะ
มันต้องกลาง
มาใช่ไหม
จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเขาไม่ใช้ใส่กันแล้วแต่ว่าเพิ่มว่าทาแบบ
มัน
กลัว
ยังรักมากไงห่วง
กลัวเก่ากลัวเก่าใช่ไหมทาทา
ใช่ก็จะมีมีดอันนี้
ค่ะ
เป็น cook knife นะคะเป็น
โอ้โห
โอ้ยนี่อย่างคม
8 นิ้ว
สวยสวย
เลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะมีดสำหรับไว้สับแล้วก็มานี่
โอ้
อันนี้อะไร
คุกไน
เป็น carving knife
คาร์บิ้งนี่
carving knife
คาร์วิ่งนี่อะไร
ต่างกับคุกยังไงอ่ะ
carving นี่โดยมากก็จะเป็นพวกเหมือนแร่
อ๋อ โอเคแร่เฉือนเถือ
จริงๆแร่อันนี้จะเป็นพวก แล้วก็นี่ค่ะอันนี้เป็น paring knife
ฮะ pairing ไงคะ
paring knife โดยมากเนี่ยเป็นมีดที่สำหรับไว้ปลอก
ปอก ไว้ปอก
นะคะแล้วของท่าก็จะมีเป็นกรรไกร
กรรไกรด้วย
ไว้แบบว่าไว้แซะไว้เลาะอะไรก็ว่าไปตามเนื้อกงเนื้อไก่
แปลว่าทาทาชอบทำอาหารสิ
ขอเก็บ
เออแสดงว่าทำเป็น
คะเนี่ย
ชอบมากค่ะชอบมาก
ประจำอะสิ
ชอบมากด้วยชอบทำอาหารประเภทไหนคะ
ชอบมาก
ลักษณะไหน
ไทยไหม
ชอบทำทุกประเภทนะคะ
เหรอใช่ไหมคะ
ชอบทำ
ฝรั่งได้หมด
ไม่ได้มีได้ไปเรียนเลยอะไรอย่างงี้ไหม
ไปเรียนเป็นคอร์สเล็กๆอะค่ะแต่เคยไปอยู่ในครัวนะคะเคยขอไปเป็นอาสาสมัครอยู่ในครัวอยากรู้
แบบช่วยกับพวกเชฟพวกอะไรอย่างงี้เลยอย่างเงี้ยนะ
คือ ชีวิตนี้คิดว่าถ้าไม่เป็นนักร้องคงจะเป็นเชฟ
ชอบทำอาหาร
ชอบ
ชอบมากนะเนี่ย
อาหารแบบไหนประเภทเช่นอาหารฝรั่งหรือว่าอาหาร
มาก
จีน
จีนหรือว่า
อิตาเลียน
คือถ้าสมมติถามคนทำชอบทำอาหารนะ
ยุโรป สแกนดิเนเวียโมร็อกโก
พอแล้วครับ
ฝรั่งเศส
พอแล้วครับ
เดี๋ยวจะเอาแมวเนี่ยแหละค่ะไป
ดีแล้ววันนี้ชอบทำอาหารนี้มาเจอแม่เลยดีกว่า
ใช่อยากเจอคุณแม่มาก
วันนี้เห็นแม่บอกทำอะไรนะแก้ว
แกงกะทิสายบัว
แกงใส่บัวอยู่นี่หาทานยากเลยนะ
ใช่สิคะแล้วอยากทานเนี่ยแกงใส่บัวมากแล้วอยากทำเป็นด้วยเป็นแต่
ทำไมหนูถึงนึกอยากจะทานแกงใส่บัวเนี่ย
คิดถึงคุณแม่ค่ะคิดถึงคุณแม่ตัวเองเพราะคุณแม่ชอบทานมาก
อ๋อเหรอ
คุณแม่ชอบทำให้ทาน
อ๋อ
คุณแม่ชอบทานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือจริงๆแล้วตัวทานเนี่ยชอบแบบว่าทำอาหารนะคะไปใส่บาตรพระตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าอยากจะทำอันนี้ไปใส่ให้คุณแม่
ด้วยไหมอ๋อ อ๋อคุณแม่จะได้ทานด้วย
ใช่ไปซื้อเขาไม่อร่อยแม่มาบอกว่าไม่อร่อยไม่ค่อยเลิศ
ไม่มันหายากด้วย แม่บอกว่าอร่อยจริงเนี่ย
แม่บอกไม่ค่อยเลิศ ลูกทำส่งมาให้แม่หน่อย
ต้องหาวิธีใหม่แล้ว
โอเคได้อ่ะกุ้งพา
โอเคปาทาทา
ค่ะได้เลยค่ะ
ไปหาแม่กัน
จ้า
เอาละดีเลยไปแล้วเดี๋ยวเราอาไทยเดี๋ยวเราไปทำเรียลิตี้เราดีกว่านะไปอาไทยไป เดี๋ยวจะมาให้ดู
เดี๋ยวจะคอยชม
ไป
เดี๋ยวจะคอยชม
ไป
เฮ้ยเล่นเล่น เล่นเล่นเล่นหลุดเล่นหลุด
ไปหยิบเล่นอยู่แล้วโอ้ไปอาไทย
เล่นหยุดแล้ว
ไป
เล่นหยุดแล้ว
แม่นี่ซื้อสายบัวมาให้แล้วอันนี้อะไรอะแม่ไม่ได้ซื้ออะ
ไหลบัวบีรู้จักไหมไหลบัว
ไม่เคยอะ
ไอ้ไหลบัวเนี่ยมันอยู่ในตมไง มันกำลังจะเป็นดอกแต่มันยังไม่ทันเป็น มันจะเกิดจากไอ้รากบัวที่เราเรียกรากบัวเนี่ยนี่ตรงข้อเนี่ยมันก็จะไอ้นี่ก็จะแทงออกมาแล้วก็เป็นรากเพื่อยึดดินแต่อันนี้ก็เตรียมที่จะเป็นดอก
ก็เป็นส่วนหนึ่งของต้นบัวเนี่ยแม่นะ
ใช่เป็นส่วน
รากบัว
อันนี้เขาเรียกดอกบัวอ่อนมันจะอยู่ในตมที่เขาเรียกบัวในตมน่ะแล้วพอออกมาเสร็จ พอมันพ้นขี้เลนขี้ตมมาแล้วมันก็จะยาวเป็นสายแล้วก็มาโผล่เป็นดอกเพื่อจะขยายพืชพันธุ์
อันนี้ดีกว่าอันนี้อะไรแม่เกิดมาไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
ก็ไม่ดูมันจะไปเห็นอะไรละ
อะไรอะถามอยู่นี่ไง
ไอเนี่ยเขาเรียกลูกตะลิงปิง
ตะลิงปิง
เป็น
หวานอร่อย
ลองกินดูสิ
ไหนแม่
ช่างเดานะ
โอ้โหแม่เปรี้ยวอ่ะ
ก็ไม่ได้บอกว่าหวานก็เราพูดเองหวานก็บอกให้ลอง
เปรี้ยว
สวัสดี
ยังโอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่ตื่นเต้นไหมคะแม่
หนูตื่นเต้นที่ได้เจอคุณแม่มากกว่าค่ะ
นี่สอนวิชาเกษตรศาสตร์กันอยู่หรือว่าอะไรเนี่ย
สายบัวต้มกะทิ
ต้มสายบัวค่ะทาทาชอบทานไหมลูก
ชอบทานมากค่ะ
วันนี้เราจะทำ
ถูกใจมากค่ะ
เราจะทำต้มกะทิสายบัวเป็นอาหารโบราณนะคะเป็นอาหารโบราณ
วันนี้ทาทาเขามี
มีมีดมาด้วย
เชฟ
ตายแล้ว
มีเชฟมาด้วยนะแม่นะ
แต่คงไม่ได้ใช้อะค่ะเพราะว่าคงอยากจะดูคุณแม่มากกว่าแต่เอามาอวด
ประเด็นของพี่ต้องระวังเพราะว่าแม่พี่จะอยากได้มาก ต้องระวังหายนิดนึง
ไม่ต้องไปบอก
ไม่ต้องไปบอกเดี๋ยวตกใจ
เดี๋ยวคุยกันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับ
ทำไมพี่
เพราะครัวมันเริ่มจะเต็มแล้วไง
เหรอ
นี่เราจะพูดถึงต้มกะทิสายบัวนะลูกนะต้มกะทิสายบัวเนี่ยนะคะความเปรี้ยวเนี่ยเราเอาจากลูกมะดันรู้จักไหมอันนี้ตะลิงปิง
ค่ะ
มันไม่เหมือนคล้ายๆกันนะคะตะลิงปิงเนี่ยลูกเขาจะเป็นเหลี่ยมๆใบเหมือน
จีบๆตรงนี้ด้วย
ใบลูกคล้ายๆมะเฟืองแต่ว่าเป็นลูกเล็ก
ค่ะ
อันนี้มะดันเขาก็จะผ่าเลยลูก
ค่ะ
เขาจะผ่าอย่างเงี้ย เนี่ย
พี่เก็บ
เนี่ยข้างในมันก็จะเป็นเม็ดลูกนี่เราอาศัยความเปรี้ยวนะถ้ามาดันไม่ได้นะลูกเขาก็จะใช้น้ำมะขามเปียกนะ
คุณแม่มีคำถามค่ะแล้วคนนี้เป็นใครคะ
ก็เป็นมะดัน
คนนี้เป็นมะดัน
แต่ที่แม่มาต้มให้มันเละก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าเราแกงเนี่ยนะคะเดี๋ยวมะดันไม่ทันเปื่อยรสชาติยังไม่ออกแม่ก็เลยต้มมาซะก่อน
แม่คะเราต้ม
พอมันใช้เวลานิดหน่อยไม่หายมันก็ยังไปเอาช้อนมาชิมดูสิ มันก็ยังเปรี้ยวลูก
เปรี้ยวเหมือนเดิม
เปรี้ยวเหมือนเดิม
ด้วยสักช้อนไหมคะ
นี่ค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วค่ะ
แม่ใส่อะไรบ้างเปล่าหรือว่า
ไม่ใส่มะดันใส่น้ำมาสิ
ตื่นเลยค่ะ
ไม่ต้องตกใจนะคะเป็น
ไม่ต้องตก
เอาไปเสียงของพี่เหรอคะหนูก็คิดว่าเขาแซวหนู
นั่นน่ะสิคะ
นี่ทาทาลองชิมใหม่อีกทีสิลูกดูที่ช้างจะมาไอ้ช้างป่านี่มันไม่ไปไหนซะด้วย
ไม่ชิมได้ไหมคะคุณแม่กลัวมาอีก
เอ้ยมันไม่กล้ามาหรอก
งั้นเดี๋ยวลองดูนะคะ
ลองดูค่ะลองดู
อีกทีนะคะ ใช้ได้มีเสียงอื่นอีกไหมคะ
ไม่มีเสียงอีกทีก็แลดแล้วตอนนี้
โอ้ยคุณทาทาอย่าเพิ่งตกใจครับเพราะว่าที่แม่สุชาพูดนะ ครับอย่าคิดไปไกลอ้าวช่วงหน้ากลับมาหาเฮกับเมนูสุดคลาสสิกต้มกะทิสายบัวต่อนะครับ